สวัสดีจ้าพี่น้องมาแต่มาลุ้นลาวสตาร์นะแม่มิลาพี่น้อง พี่น้องของวันที่สิบหกลาวสตาร์หลุดแต่เด้อสูตรคำนวณหลุดไปเพิ่นออกสี่ห้าสี่กับหกหนึ่งล่างว่าสั่น ของแม่มิลาบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ มีหกบ่มีหนึ่งของแม่มิลา วิ่งรูดบ่เข้าขอโทษขออภัยสูตรหลุดมื้อนี้ของสูตรคำนวณลาวสตาร์เนาะจ้ะเนาะเพิ่นจะออกบ่ายสามสี่สิบห้านาที แต่ว่าของวันที่สิบหกเลขรัฐบาลเข้าเต็มๆเนาะจ้ะเด้อสูตรคำนวณกับเข่าบนสองหนึ่งเข่าล่างสามแปดเข่าบนและล่างตรงหลักตรง ตรงบนล่างพร้อมนะจ๊ะพี่น้อง อ่าสำหรับรัฐบาลเนาะจ้ะเนาะ เข่าทั้งบนและล่างความฝันก็ยังมาเข่าอีกสามแปดละจ้ะพี่น้อง สูตรคำนวณกับเข่า เต็มเต็มๆเนาะจ้ะเนาะเอาห้ามลุ้นต่อของลาวสตาร์จ้ะของบ่ายสามสี่สิบห้านาทีเนาะของวันที่สิบเจ็ดคำนวณมาจากเลขออกตัวบนเนาะจ้ะเด้อ หลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้เก้าได้หนึ่งได้สองหลักหน่วยได้ศูนย์ได้หนึ่งได้สองอันนี้คำนวณมาจากเลขออกตัวล่างจ้ะ หลักสิบได้เก้าได้หกได้เจ็ดหลักหน่วยได้หกได้เจ็ดได้แปด วิ่งรูดจะวิ่งรูดบนล่าง วิ่งรูดบนล่าง เก้าจ้ะชนกันอยู่ที่เก้าเด้อจ้ะเด้อ แม่มิลาจะจัดเก้ากับหนึ่งเพราะว่า หนึ่งหลักสิบหนึ่งหลักหน่วยจ้ะ ตัววิ่งรูดเนาะจ้ะเนาะเอาจับคู่จ้ะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งสองศูนย์ สองหนึ่ง ฮานอยเขาดีเนาะจ้ะเนาะฮานอยของวันที่สิบหกกับเขาดีปังๆตัวเน้นของแม่มิลาพี่น้องชมเป็นกับเขาไปชมฮานอยเด้อจ้ะเด้อ เก้าหก เก้าเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดหก หกแปด ตัวควรจะมาตัวชอบนะจ๊ะเนาะตัวชอบของแม่มิลาสูตรหลุดไปของวันที่สิบหกกะขอโทษขออภัยหลายจะหามาลุ่นเบิงไม่เนาะจ้ะเนาะถ้าสูตรนี้บ่เข้าเพราะว่าเข้ามาตลอดเนาะพี่น้องเนาะเอาเว้นวันสองวัน ฮานอยได้กินขนมทุกมื้อเอ่อ ลาวพัฒนากับเขาเด้อจะได้แม่มิลาวันจันทร์แม่มิลาจะเอาลาวพัฒนาลงให้แต่ละลาวสตาร์นี้เอาลงให้ทุกวันฮานอยก็เอาลงให้ทุกวันปังทุกมื้อแม่นฮานอยเด้อจะเด้อพี่น้องเข้าไปชมเบิงแม่มิลาเฮ็ดคลิปลงไว้ทุกวันล่ะจ้ะเอาประมาณนี้จ้าเฮงบอกบอกรวยเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้ารวยๆจ้า